โอ้ย ใหญ่จังเลย ใหญ่ใจเลย มา หมูกระทะ แต่มีแต่เบคอนกับเห็ดนะคะ เพราะว่าคนกินชอบกินหมูสามชั้น มา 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 มากินด้วยกันจ้า
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Myzapa by baiya นะคะ วันนี้ก็มาอยู่สวนเหมือนเดิมค่ะ พอดีเพื่อนน้องสาวเขาอยากกินคั่วจิ้งหรีดนะคะ ก็เลยทางที่เราไปสวนใบย่าน่ะ มันจะมีขายร้านขายจิ้งหรีดอยู่สองสามร้านนะคะ แกเคยซื้อมา แกก็ติดใจนะคะ แกก็ให้ใบย่าซื้อมาอีกนะคะ วันนี้ก็เลยมาคั่วกันใต้ถุนบ้านกันเลยค่ะ
มีความพยายามว่าอยากกินปลานิลนะคะ แต่ก็นำเข้าเอาไม่ได้นะคะ แต่ก็ได้ปลานิลที่ยกยอไปตัวเล็กๆ ไม่เล็กมาก แล้วก็แต่ก็ไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่าที่ตกได้คือปลาดุกค่ะ นี่ตัวเบ้อเร่อเลย อ้วนด้วยนะคะ โอ้ย อ้วนมาก อ้วนยาวหัวมันไปถึงหางเลยอะ ดูเลย โลปักเลย ใช่ค่ะ ดูสิ โอ้ ก็ว่าอยู่ แฟนใบย่าว่ามันหายไปไหน ถามเพื่อนน้องเขาบอกว่าเขาไปอยู่กับเบส มาดูอีกที อ้าว ได้ปลาดุกแล้วจ้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาดูใบย่าย่างปลาดุกตัวใหญ่มาก แต่มันคงจะใช้เวลานานนะคะ ดูสิทุกคน ปู๊ แล้วก็มันมากด้วยนะคะ ใบย่าต้องคอยย่างแบบห่างๆจากไฟนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องค่อยๆย่างนะคะ ถ้าไม่งั้นมันจะไม่สุกนะคะ ด้านในมันจะไม่สุก แต่ว่าใบย่าบั้งลึกเหมือนกันนะคะ ถ้าบั้งแบบนิดเดียวอะ คือกลัวว่ามันจะสุกไม่ถึงเนื้อในนะคะ ก็เลยบั้งลึกนะคะ ดูสิคะ ตัวใหญ่มาก ใหญ่สุดๆ อันนี้ถ้าขนาดนี้ถ้าเป็นปลาช่อนนี่คงจะกินไม่หมด แต่แค่ปลาดุกมันก็ตัวมันก็ใหญ่มากๆเหมือนกันนะคะ เนื้อหนา เนื้อน่าจะเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็น้องสาวใบย่าน่ะไม่กินปลาดุกนะคะ แล้วก็เพื่อนเขาก็ไม่กินปลาดุกเหมือนกัน เพื่อนเขาเป็นคนอีสานนะคะ อยู่นครพนม แต่ทำไมมากินปลาดุกไม่ได้ แต่เขาบอกว่าขนาดเห็ดอ่ะเขาไม่กินเลยนะ เห็ดในที่เก็บในป่าแกไม่กินเลย เขาบอกว่ายิ่งเป็นเห็ดหูหนูอ่ะเขาไม่เอาเลยนะ แม้แต่นิดเดียวเขาจะไม่แตะเลยนะคะ อันนี้คือเราแกงหน่อไม้ เขาก็แกงให้เรากิน เขาก็กินนะ แต่เขากินเฉพาะหน่อไม้นะคะ เขาไม่กินเห็ดค่ะ ก็แปลกเนาะ เขาบอกว่าเห็ดเขาไม่กินเลย เห็ดโคนอะไรพวกนั้นน่ะไม่กิน ไม่กินเห็ดอะไรเลย เห็ดทงเห็ดถอบก็ไม่กิน ดูสิปลาดุกอันนี้แฟนใบย่ากินคนเดียว ใบย่าน่าจะช่วยกินเขาด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าใบย่าไม่ช่วยกินก็คงจะกินไม่หมดอ่ะ ตัวมันใหญ่โพด ใหญ่มากๆค่ะ เวลาย่างปลาตัวใหญ่นะคะ ต้องทำใจให้มันเย็นๆ ให้มันเย็นมากที่สุดนะคะ ถ้าไม่งั้นก็ปลาของเราก็จะไหม้นะคะ แล้วก็จะไม่น่ากินนะคะ อันนี้ใบหญ้าก็พยายามใจเย็นให้มากที่สุดแล้วนะคะ นี่ อู้ เนื้อหนาสุดๆ อันนี้ใบหญ้าอยู่ตรงนี้นะคะ มีคนขับรถผ่านไปผ่านมาก็จะมองแต่ใบหญ้านะคะ นี่ รถใหญ่มาค่ะ รถใหญ่มา เห็นไหม แต่รถใหญ่น่ะใบหญ้ามองไม่เห็นนะคะ ว่าเขาจะมองหน้าใบหญ้าหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์น่ะไม่พลาดเลยนะคะ น้องคนอีสานคนนั้นเขาว่า โอ๊ย ทำไมขับรถผ่านไปผ่านมาให้มองทางซะน้อย ถ้าไม่มองทางอ่ะ คือแบบถ้าซ้ายถ้าขวามันก็มีทั้งคลองซ้ายขวาเลยนะคะ ถ้าไม่ดูรถมา เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายนะคะ นี่ อันนี้ก็เมื่อกี้มองไปแวบเดียว คือว่า เอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้เขาทำอะไรนะ อันนี้คือใบหญ้าอยู่คนเดียวนะคะ คนอื่นเขาไปตลาดกัน ไปซื้อผักซื้ออะไรนะคะ ใบหญ้าก็อยู่คนเดียวก็ย่างปลาคนเดียว มีเพื่อนก็นี่แหละ คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมานี่แหละค่ะ โอ้ย ใหญ่จังเลย ใหญ่ใจเลย น่ากินไหมคะ เริ่มน่ากินแล้วนะคะ ค่ำคืนนี้มีเตาด้วยนะจ๊ะ โอ้ย นี่ผัก นี่ปลาดุกของฉัน เนื้อ แล้วก็อันนี้น้ำพริกจิ้งหรีดแจ่ว นี่จิ้งหรีดไข่ค่ะ เผ็ดเนาะ โอ้ย อาสามบ่ เอา วันนี้เราจะมาปาร์ตี้หมูกระทะด้วยนะคะ แต่ใบหญ้าก็จะ อันนี้ เอาแล้วหมูยังไม่ละลายใช่ไหม เรารู้ว่าเรากินหมูกระทะใช่ปะ เราน่าจะเอาออกมาเนิ่นๆ
ลืมเนาะ
เออ อันนี้กินกับแจ่ว มา หมูกระทะ แต่มีแต่เบคอนกับเห็ดนะคะ เพราะว่าคนกินชอบกินหมูสามชั้น ของเราก็จะกินแบบบ้านๆ ตามใจฉัน ชอบแบบไหนก็กินแบบนั้นนะคะ นี่จิ้งหรีดไข่ อันนี้ก็น้ำจิ้มของใครของมัน
แมงวัน
อันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ มาอยู่สวนก็จะมาปาร์ตี้ขนมจีนกันนะคะ แต่ทำไมสีไม่ค่อยเข้มเลยอ่ะ มันเผ็ดหรือเปล่าเนี่ย เผ็ดเหรอ ทำไมไม่ค่อยนัวเลยอ่ะ หวานอย่างเดียว หวานสับปะรดอย่างเดียวเลยอ่ะ เออ ไม่ใช่หวาน อะไรนะ ไม่ใช่ ผงชูรส เออ เจ้าก็ใส่ผงชูรสเยอะเกินละมั้ง อ่ะ
ใส่เข้มข้น
เขย่าก่อน เขย่า เขย่า ใส่แซ่บนัว พอ มันต้องใส่สองยี่ห้อเหรอ โอเค ถ้าจะให้ baiya ทำนะ แบบสีมันก็จะเข้มกว่านี้อีกหน่อยนึง เอามาใส่เลย โอเค คน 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 ฮะ
มันจะเผ็ดมาก
ร้อนมากเลย baiya เมื่อกี้ baiya ไปตัดหญ้า กลับมาก็เขาทำกันเสร็จพอดี เขาบอกว่าทำแค่นิดเดียวพอ ไม่ต้องเยอะนะคะ ถ้าเยอะอะมันดู แลดูไม่น่ากิน แลดูไม่น่ากิน แต่ว่าทำไปทำมาก็เต็มอันยะเหมือนเดิมจ้า เป็นไงรสชาติ เออ ใส่ปลาร้าแล้วอร่อยขึ้น เออ อร่อยขึ้น อร่อยขึ้น โอ้ย ใส่ปลาร้าแล้วแซ่บนัวมากเลย
อ๋อ มันสุก มันต้อง
อันนี้มันเป็นรถขนหญ้า เขาไปตัดหญ้าแล้วมาขนให้งัวไง พอแล้ว กินได้แล้ว ผักก็เยอะๆ อยู่กันสามคน ยังมีผักอีกชนิดหนึ่งที่ยังไม่ได้ล้าง
อะไร
ใบแมงลัก
อ๋อ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ไปอันนี้เองก็ได้ ถ้าเราขาดแมงลักนะมันชีวิตไม่มีชีวิตชีวานะจ๊ะ มันขาดรสชาติ ดูสิ อันนี้คือสามคน แล้วก็ขนมจีนสามแพ็คนะคะ คนละแพ็คจ้า วันนี้เมนูภูกางอีกแล้วนะคะ ที่จริงก็กางทุกวันนั่นแหละ แต่วันนี้มันน่าจะกางเยอะกว่าทุกวันนะคะ เพราะว่าดูสภาพแล้วมันน่าจะเป็นของแท้ ขนมจีนคนละแพ็ค แต่ว่าอันเนี้ยมันซื้อเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อวานอ่ะ มันเลยไม่ค่อยงาม แต่ว่าอันนี้ซื้อมาเมื่อกี้นะคะ โคตรจะงามค่ะ มา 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 แล้วละบ่ เออ แล้ว แล้วก็มากี่โดด มา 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 มา
ไหนถ้วยฉัน
เอาถ้วยเจ้า หรือว่าเจ้าจะเอากะละมังใหญ่ก็ได้ตัว
เกินไป
เกินไปเหรอ
โอ้ย กะละมังใหญ่มันน่าเกลียด
บอ แกก็ชอบอีลูตุนังอ่ะ
เหรอ เออ เอาเลยคุณนาย เธอเอากะละมังนั้นมา ฉันเอาถ้วยนี้
เออ <laughs> ฝีมือของคนนี้นะคะ คนอีสานของแท้ค่ะ แซ่บ มา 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 มากินด้วยกันจ้า เป็นไง แซ่บปะ
แซ่บ
เผ็ด
ไม่ พอดีละ แกะอันเดียวก็พอแล้ว
ไม่รู้ว่าเผ็ดไม่เผ็ดอ่ะ คนนี้เขาไปคั่วอันนี้อีก พริกสด
ไม่ ไม่
จริงๆ พี่ก็พูดเล่นไปอย่างนั้นแหละ แต่ก็กินอันนี้ก็ได้ พี่จะกินหมดเหรอ
ไม่ พี่ พี่เป็นคนก็จะกินหมดเลยพี่
เออ เอาเลย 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 เอาเลยค่ะ น้ำกาดจ้า อันนี้ก็อีกมื้อหนึ่ง คอยอีกวันหนึ่ง อันนี้อะไรนะ แอบไส้ อ๋อ อุ่นไส้อั่วที่เหลือนะคะ โอ้ เบลอเบล่าเลย อย่าเพิ่งเข้าใจผิดเด้อ <laughs> อย่าเพิ่งเข้าใจผิดเด้อ น้ำพริกรสด่วนจ้ะ อันนี้น้ำพริกจิลิก ปลาย่าง มาจ้า มากินข้าวด้วยกันค่ะ อันนี้ก็กรอบๆ นี่ไหม กรอบหวานอร่อยด้วย มะเขือเปราะ
น้องสาวกลับมารอบนี้พาเพื่อนมาด้วยนะคะ ของในสวนทุกสิ่งทุกอย่างหมดเกลี้ยงค่ะ พริกก็หมด ผักก็หมดนะคะ มะเขือนี่แกชอบมากค่ะ